ครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนจอนะครับ เป็นจอ SONY นะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้สั่งจอ SONY นะครับ จอใหม่นะครับ 40 นิ้วนะครับ นี่คือจอนะครับ ก็แกะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่คือของใหม่กิ๊กนะครับ แกะจากกล่องนะครับ ระมัดระวังมากเลยนะครับกลัวมันแตก นี่เป็น TV SONY นะครับ ที่ผมจะได้แกะนะครับ แกะจอนะครับ แกะจอเก่าออกกันนะครับ เพราะว่าจอเก่ามันแตกนะครับ จอที่แตกแล้วไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องระวังก็ได้นะครับ แต่ถ้าจอใหม่ก็ระวังนะครับ ตอนที่เราใส่เข้าไปนะครับ ตอนที่เราใส่เข้าไปก็ต้องดูให้ดีๆนะครับ เพราะว่า ระวังนะครับ ด้านขอบด้านมุมพวกนี้อาจจะไปบีบตัวนี้แตกก็ได้นะครับ มุมจอเนี่ยมันชอบแตกนะครับ ถ้าเราไม่ดูดีๆ แล้วก็ยกขึ้นมาเลยนะครับ ยกขึ้นมาเลยนะครับ แต่ตอนใส่ก็ระวังด้วยนะครับ อย่ากดแน่นนะครับ เดี๋ยวมันจะบีบจอแตกครับ นี่ครับแค่นี้เองนะครับ ระวังด้วยนะครับ ทั้งสองข้างครับมีจะสองข้างนะครับ กิบล็อกตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะอยู่ด้านนี้พอดีนะครับ ก็แกะให้ระวังด้วยนะครับตัวนี้นะครับ นะครับดึงออกมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูนะครับ ซึ่งราวแบบนี้นะครับ ผมก็เลยได้สั่งจอใหม่มาเปลี่ยนนะครับ จอ40นิ้วนะครับสำหรับโซนี่จอนี้นะครับ จอนี้ก็คือ แตกแล้วนะครับเสียแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาจอใหม่ไปใส่เลยนะครับ นี่จอที่สั่งมาใหม่นะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับสำหรับจอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางจอใหม่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ล็อกคืนเหมือนเดิมนะครับ แล้วค่อยบีบนะครับเดี๋ยวไปกดจอแตกนะครับ เป็นจอ40นิ้วนะครับของโซนี่นะครับ นี่เป็นเบอร์จอนะครับ บนทีบาร์นะครับแผงทีบาร์ รุ่นนี้นะครับเบอร์จอนะครับ ลูกเล่นฟุตบอลนะครับ เตะฟุตบอลเล่นกับไปอัดหน้าจอทีวีก็เรียบร้อยเลยนะครับ เป็นพลาสติกหน้าจอนะครับไม่ใช่ฟิล์มนะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จค่อยดูภาพกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับก็ได้เปลี่ยนจอเรียบร้อยนะครับ ก็ได้เอาฟิล์มออกนะครับ ฟิล์มด้านหน้าด้านหลังออกนะครับ ที่บริษัทเขาติดมานะครับ ติดฟิล์มหน้าฟิล์มหลังมาด้วยนะครับ ภาพชัดแจ๋วนะครับ สวยสดงดงามนะครับ กับจอ 40 นิ้วของโซนี่นะครับ เป็นจอเบอร์ตรงรุ่นเลยนะครับ ไม่ต้องมาดัดแปลงอะไรนะครับสำหรับจอโซนี่เครื่องนี้นะครับโซนี่บาเวียนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับทีวีเปลี่ยนจอใหม่นะครับโซนี่นะครับ สวัสดีครับ
เดียวนะ ได้ของแถมถึง 17 ชิ้น คุ้มมากเลยฮะผมถามคุณได้เลยว่าทั้งเซ็ต 17 ชิ้นมีอะไรบ้าง
นี่มือเราสองคนยังไม่